คณะผู้บริหารเทศบาลนครยะลา มีนโยบายสำคัญด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยมุ่งเน้นพัฒนาบุคลากรและเครือข่ายทางการศึกษา ให้สามารถจัดระบบการศึกษาได้อย่างมีระบบและมีความต่อเนื่อง ส่งเสริมด้านกีฬา นันทนาการ กิจกรรมเด็กและเยาวชน ตามศักยภาพและพรสวรรค์ พร้อมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึก รักบ้านเกิด จิตสาธารณะอันเป็นพื้นฐานสำคัญแก่เด็กและเยาวชน รวมทั้งการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาส ให้มีบทบาทและมีส่วนร่วมต่อการพัฒนาท้องถิ่นของตนตามศักยภาพ สำนักการศึกษาเทศบาลนครยะลา จึงได้นำนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลนครยะลามาสู่การปฏิบัติด้วยผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงสร้างและกระบวนการบริหารงานของสำนักการศึกษา ภายใต้การนำของผู้อำนวยการสำนักการศึกษา แบ่งเป็นสองส่วนงานหลักดังนี้ หนึ่ง ส่วนบริหารการศึกษา ภายใต้การดูแลของผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายแผนงานและโครงการ ฝ่ายการเจ้าหน้าที่ ฝ่ายกิจการโรงเรียน สอง ส่วนส่งเสริมการศึกษา ภายใต้การดูแลของผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษา ประกอบด้วย ฝ่ายกิจกรรมเด็กและเยาวชน ฝ่ายส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม ทั้งนี้ยังมีหน่วยพัฒนาวิชาการและมาตรฐานการศึกษา เพื่อดูแลด้านวิชาการของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครยะลา ที่ขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการสำนักการศึกษา โดยมีพันธกิจในการดำเนินงานเพื่อ หนึ่ง จัดการศึกษาในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอง ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้และทักษะเพื่อการทำงานที่มีคุณภาพ สาม ส่งเสริมกีฬา การออกกำลังกายและนันทนาการในเด็ก เยาวชน และประชาชน สี่ ส่งเสริมศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม จารีตประเพณีที่หลากหลายของท้องถิ่น ห้า ส่งเสริมการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของคณะผู้บริหารเทศบาลนครยะลา ในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น สำนักการศึกษาซึ่งมีภารกิจหลักในการบริหารการศึกษาและพัฒนาการศึกษา การจัดกิจกรรมเด็ก เยาวชน และประชาชน รวมถึงกิจกรรมด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ส่งผลให้ต้องยกเลิกจัดกิจกรรมและโครงการในช่วงเดือนมีนาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปรับเปลี่ยนรูปแบบการปฏิบัติงานตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน จึงรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ พันธกิจแรก การจัดการศึกษาในระบบ สำนักการศึกษาควบคุมกำกับดูแลบริหารงานโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครยะลา จำนวน หก โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บ้านสเตง โรงเรียนเทศบาลสอง บ้านมลายูบางกอก โรงเรียนเทศบาลสาม วัดพุทธภูมิ โรงเรียนเทศบาลสี่ ทนวิถี โรงเรียนเทศบาลห้า บ้านตลาดเก่า โรงเรียนเทศบาลหก วัดเมืองยะลา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน พนักงานครูเทศบาลจำนวน สองร้อยเจ็ด คน และบุคลากรสนับสนุนการศึกษาจำนวน แปดสิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยนำนโยบายของผู้บริหารสู่การปฏิบัติจริง ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้เรียน โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการศึกษาภายใต้โครงการ School Bright หรือระบบบริหารสถานศึกษาดิจิตอล ซึ่งมีความปลอดภัย ทันสมัย และสร้างความอบอุ่นให้กับผู้ปกครอง กับมาตรฐานการดูแลบุตรหลาน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดภาระแก่ผู้ปกครอง การจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษยุคใหม่ โดยวิธี Brain Cloud นำเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว ผ่านครูออนไลน์ ซึ่งเป็นเจ้าของภาษาโดยตรง นอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมแข่งขันคัดเลือกนักเรียนคนเก่ง ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครยะลา กิจกรรมยกระดับคุณภาพผู้เรียนในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครยะลา กิจกรรมจัดนิทรรศการและการแข่งขันทักษะวิชาการของโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครยะลา การนิเทศติดตามการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครยะลา รวมทั้งการจัดการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที และการประเมินความสามารถการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที การจัดการศึกษานอกระบบให้ความสำคัญและการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติโดยควบคุมและดูแลการบริหารงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายใต้การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน ห้า ศูนย์ ดังนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตลาดเก่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนห้าแยกกำปงบางโงย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนหลังวัดยะลาธรรมาราม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลสี่ทนวิถี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเมืองยะลา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสอง คน พนักงานครู สิบเอ็ด คน และบุคลากรสนับสนุนทางการศึกษา แปด คน โดยเปิดรับสมัครเด็กอายุตั้งแต่ สอง ถึง ห้า ปี และมีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่เทศบาลนครยะลา การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ทุกรูปแบบสำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนทุกเพศทุกวัยที่อยู่ในเขตเทศบาลนครยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงได้มีโอกาสเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาและตลอดชีวิตอาทิเช่น อุทยานการเรียนรู้ยะลา ที เค พาร์คยะลา และอุทยานการเรียนรู้โรงเรียนเทศบาลสี่ทนวิถี แหล่งเรียนรู้ที่มุ่งเน้นปลูกฝังและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านในบรรยากาศการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ทันสมัยผ่านการจัดกิจกรรมตามภารกิจหลักสี่ด้านคือ หนึ่ง ส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ สอง ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม สาม ส่งเสริมทักษะชีวิต สี่ ส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดกิจกรรมจำนวนกว่า หนึ่งร้อย กิจกรรม มีผู้เข้าใช้บริการกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีสมาชิกในปัจจุบันกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบสาม คน ส่วนสร้างสรรค์หรรษา แหล่งเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการคิดสำหรับเด็กในเขตเทศบาลนครยะลา และพื้นที่ใกล้เคียงประกอบด้วย ศูนย์คณิตศาสตร์ ศูนย์วิทยาพัฒนา และศูนย์สื่อการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งปี ผ่านกิจกรรมฐานวิทยาพัฒนา กิจกรรมฐานศูนย์สื่อการเรียนรู้ กิจกรรมศึกษาสื่อ เช่น หนังสือ คอมพิวเตอร์ ภาพระบายสี และใบงาน สวนน้ำเทศบาลนครยะลา แหล่งเรียนรู้และนันทนาการสำหรับเด็ก ประกอบด้วยสวนน้ำที่ให้บริการเล่นน้ำแก่เด็ก และห้องสมุดสวนน้ำสำหรับผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเล่นน้ำ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษในวันหยุดในลักษณะกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิด การประดิษฐ์ รวมทั้งการจัดการศึกษาเพื่อเด็กด้อยโอกาส และเด็กกลุ่มเสี่ยงในระบบการศึกษา เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทางด้านการศึกษาและความเป็นอยู่ พันธกิจที่สอง การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้และทักษะเพื่อการทำงานที่มีคุณภาพ สำนักการศึกษาให้ความสำคัญด้านการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้และทักษะที่สอดคล้องกับการปฏิบัติงาน พร้อมด้วยทักษะที่มีความจำเป็น เพื่อให้ก้าวทันเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคปัจจุบัน ด้วยการสนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมอบรมกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการ School Bright หรือระบบบริหารสถานศึกษาดิจิตอล การจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษยุคใหม่ โดยวิธี Brain Cloud โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพครูสอนศาสนา โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรในสังกัดเทศบาลที่รับผิดชอบ งานด้านกิจกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชน กีฬาและนันทนาการ การอบรมสัมมนา ที เค Forum สองพันสามสิบ Finland Library and Education in the Age of Disruption พันธกิจที่สาม การส่งเสริมกีฬา การออกกำลังกาย และนันทนาการในเด็ก เยาวชน และประชาชน สำนักการศึกษาตระหนักและให้ความสำคัญต่อการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของเด็ก เยาวชน และประชาชนตามความชอบ ความถนัด และความสนใจ ด้วยการสนับสนุนด้านอาคารสถานที่ สนามกีฬาประเภทต่างๆ และการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬา นันทนาการ และการออกกำลังกาย ทั้งกิจกรรมของเทศบาลนครยะลา และกิจกรรมจากหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนภายนอกอย่างต่อเนื่อง แม้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะไม่สามารถจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆได้อย่างครบถ้วน ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า บุคลากรประจำแหล่งเรียนรู้และสนามกีฬาต่างๆ ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน โดยมุ่งเน้นการเตรียมความพร้อม ด้านอาคารสถานที่ และพื้นที่ในสนามกีฬา โดยการจัดกิจกรรม Big Cleaning เพื่อสนับสนุนรักษาและซ่อมแซมอาคารสถานที่ อุปกรณ์ต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรการการเฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า โควิด สิบเก้า รวมทั้งการจัดตั้งระเบียบและข้อปฏิบัติในการเข้าใช้บริการ การจัดตารางปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจคัดกรองผู้เข้าใช้บริการ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการแหล่งเรียนรู้และสนามกีฬาต่างๆ ที่อยู่ในกำกับดูแลประกอบด้วย ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา สวนน้ำเทศบาลนครยะลา สวนสร้างสรรค์หรรษา สนามกีฬาจารุพัฒนา สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเจ็ดคน สนามแบดมินตันเทศบาลนครยะลา สนามเทนนิสเทศบาลนครยะลา และสถานที่ตั้งชมรมด้านกีฬาต่างๆ การจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านดนตรี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน พัฒนาศักยภาพ ด้านบุคลิกภาพ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยสามารถแสดงออกซึ่งความสามารถในเชิงสร้างสรรค์ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการใช้ดนตรีเป็นสื่อกลาง อีกทั้งยังช่วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมในรูปแบบการอบรมทักษะดนตรี ซึ่งมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และจัดให้มีการแสดงผลงานประจำปี ผ่านโครงการดนตรีสมานฉันท์ในรูปแบบคอนเสิร์ตออเคสตรา ในเดือนธันวาคมของทุกปี นอกจากนี้ยังให้มีการสนับสนุนและส่งเสริมการจัดตั้งชมรมกีฬาและนันทนาการ โดยมีสมาชิกเป็นเด็ก เยาวชน และประชาชนในเขตเทศบาลนครยะลาที่มีความสนใจในกีฬา หรือกิจกรรมนันทนาการประเภทเดียวกัน ให้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นชมรม ภายใต้สังกัดเทศบาลนครยะลา ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีชมรมกีฬาและนันทนาการจำนวน สิบเก้า ชมรม พันธกิจที่สี่ การส่งเสริมศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม จารีตประเพณีที่หลากหลายของท้องถิ่น จังหวัดยะลาเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยจีน ที่อยู่ร่วมกันในพื้นที่ ก่อเกิดวิถีการดำเนินชีวิตอันหลากหลาย บนพื้นฐานวัฒนธรรม และประเพณีของตน สำนักการศึกษามีหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมด้านศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรมในท้องถิ่น ให้ดำเนินไปบนพื้นฐานความสมานฉันท์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผ่านการจัดกิจกรรมและโครงการที่ครอบคลุมทั้งสามศาสนา เช่น มาลายูเดย์อัตยะลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ตามวิถีวัฒนธรรมบนแหลมมาลายู งานมหกรรมแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียน ครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานหล่อเทียนวันเข้าพรรษา งานประเพณีชักพระ พันธกิจที่ ห้า การส่งเสริมการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ซึ่งผู้บริหารสูงสุดในสำนักการศึกษาตระหนักและให้ความสำคัญในการบริหารงาน โดยการนำหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี มีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ มาใช้ในการบริหารและกำกับดูแลการปฏิบัติงานภายในสำนักการศึกษา เพื่อพัฒนาองค์กรและตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การปรับปรุงอาคารศรีนิบง สถานที่ให้ออกกำลังกาย และจัดกิจกรรมด้านกีฬาและนันทนาการ การปรับปรุงสวนสร้างสรรค์หรรษา เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม พัฒนาทักษะสำหรับเด็ก การก่อสร้างอุทยานการเรียนรู้ ที เค พาร์ค หลังใหม่ เพื่อเป็นศูนย์รวมกิจกรรมแห่งการเรียนรู้ทุกรูปแบบ การจัดหาครุภัณฑ์ต่างๆ เช่น เครื่องออกกำลังกาย อุปกรณ์ทางการศึกษา อุปกรณ์สำนักงาน เพื่อส่งเสริมให้การดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ เกิดประสิทธิภาพสูงสุด